เดี๋ยววันนี้เกสรก็จะพามาดูข้าวจัสมินนะคะ ที่นาของตัวเอง อยู่ที่ตำบลบางแก้วอำเภอบรรพตพิสัย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่านาแปลงเนี้ย เกสรไม่ได้ใช้เคมีนะคะ นี่เลยนะคะ ไม่ได้ใช้เคมีนะคะ แปลงนี้เป็นนาหว่านนะคะ นี่เลยนะคะ นาหว่านแต่รวงยาวมาก แน่นมากเลยนะคะ ปกตินาหว่านรวงเขาจะไม่ได้ยาวขนาดนี้นะคะรวงไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่าที่นาเนี่ย พ่นด้วย 4T นี่นาแปลงนี้ แปลงนี้ใส่ปุ๋ยไป7ลูกนะคะ9ไร่2งาน7กระสอบ แล้วก็พ่นด้วย 4T ประมาณ5ครั้งแล้วนะคะ5ครั้ง ข้าวเรารวงยาวมากๆ แล้วเม็ดเต่งใส่นะคะ เต่ง ใส่ด้วยนะคะ พอดีบังเอิญเมื่อวานนี้ฝนตกหนักเนาะ ก็แค่ล้มหน่อยๆช่วยๆเพราะข้าวเริ่มเข้าเม็ดนะคะ ตอนนี้อายุ81วันแล้ว81วัน เริ่มมีน้ำหนักเห็นไหมคะเม็ดใสเลย นาแปลงนี้ไม่ใช้เคมีนะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันต่อไปตอนเกี่ยว ใกล้แล้วค่ะ อีกนิดหน่อย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ